ถ้าจะชอบเพื่อนพี่มาชอบพี่ดีกว่าเพื่อนพี่มันเจ้าชู้อย่าเลยน้องไม่ดีหรอกคนคุยมันมีเป็นร้อยแต่แล้วน่ารีบถอยออกอย่าไปหลงรักมันเชื่อประเดี๋ยวก็เสียใจหรอก ถ้าจะชอบเพื่อนพี่มาชอบพี่ดีกว่าเพื่อนพี่มันเจ้าชู้อย่าเลยน้องไม่ดีหรอกคนคุยมันมีเป็นร้อยแต่แล้วน่ารีบถอยออกอย่าไปหลงรักมันเชื่อประเดี๋ยวก็เสียใจหรอก ลูกมันดูนิ่งนิ่งแต่จริงๆมันเสือใหญ่เห็นเงียบๆแบบนี้แต่มันไม่น่าไว้ใจถ้าคิดจะรักคิดจะชอบหยุดเลยน้องให้คิดใหม่แต่ถ้าเป็นพี่น้องไม่ต้องคิดพี่รับประกันน้องจะไม่เสียใจเพราะพี่ก็รักจริงยังสิ่งยังบริสุทธิ์สดใสถ้าน้องไม่เชื่อมาลองเป็นแฟนกับพี่ลองดูสักทีไม่ถึงหน้าพี่ลุกจะดูจนอย่าได้กังวลอย่าได้กลัวไปพี่เป็นสุภาพบุรุษที่สุดแต่เพื่อนพี่ เพื่อนพี่มันล่อน้องระวังเอาไว้น้องอย่าได้สบตามองไม่ต้องไปคิดลองมันมีแค่พี่คนเดียวที่ดีที่สุดและจริงถ้าจะชอบเพื่อนพี่มาชอบพี่ดีกว่าเพื่อนพี่มันเจ้าชู้อย่าเลยน้องไม่ดีหรอกคนคุยมันมีเป็นร้อยแต่แล้วน่ารีบถอยออกอย่าไปหลงรักมันเชื่อประเดี๋ยวก็เสียใจหรอกถ้าจะชอบเพื่อนพี่มาชอบพี่ดีกว่าเพื่อนพี่มันเจ้าชู้อย่าเลยน้องไม่ดีหรอกคนคุยมันมีเป็นร้อยแต่แล้วน่ารีบถอยออกอย่าไปหลงรักมันเชื่อประเดี๋ยวก็เสียใจหรอก
นะครับรอรอ รอคนเข้าแป๊บหนึ่งนะ
เพื่อนพี่โคตรเจ้าชู้เลยเรื่องแบบนี้พี่ไม่เคยพี่เป็นห่วงน้องเหลือเกินอย่าไปชอบมันเชื่อเธอเลือกคนผิดมันเสียเวลาชอบเพื่อนพี่เดี๋ยวก็เสียน้ำตาคิดดีๆอย่าให้ลองย้อนมามองที่พี่อนาคตไม่ไกลตาถึงหน้าพี่จะโหดแต่ใจของพี่อยู่ในโหมดคิตตี้ที่เห็นเช็คอินร้านเหล้าแต่พี่ไปดื่มน้ำสตรอเบอรี่ถ้าน้องมารักกับพี่จะมีแต่เรื่อง happy but if you love my friend พี่ไม่รับประกันนะจ๊ะ baby เพื่อนพี่ทุกคนมันหลอกเยสาวสวยคนน้องยังโดนเท one night stand แค่นั้นเองชอบพี่ดีกว่าอย่าได้โลเลยอย่าได้คิดอย่าได้กลัวอย่าได้กังวลไปอย่าไปชอบเลยน้องมันไม่ดีต่อใจชอบพี่ดีกว่าไม่ไม่ดีต่อใครถ้ามารักกับพี่คงจะดีต่อไป เพื่อนพี่มันล่อน้อง ระวังเอาไว้น้อง อย่าได้สบตามอง ไม่ต้องไปคิดลอง มันมีแค่พี่คนเดียวที่ดีที่สุดและจริง ถ้าจะชอบเพื่อนพี่มาชอบพี่ดีกว่าเพื่อนพี่มันเจ้าชู้อย่าเลยน้องไม่ดีหรอกคนคุยมันมีเป็นร้อยแต่แล้วน่ารีบถอยออกอย่าไปหลงรักมันเชียวประเดี๋ยวก็เสียใจหรอกถ้าจะชอบเพื่อนพี่มาชอบพี่ดีกว่าเพื่อนพี่มันเจ้าชู้อย่าเลยน้องไม่ดีหรอกคนคุยมันมีเป็นร้อยแต่แล้วน่ารีบถอยออกอย่าไปหลงรักมันเชียวประเดี๋ยวก็เสียใจหรอก
ข้าได้ยินเรื่องราวของเผ่าเจ้า วิทเชอร์ เจ้าเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ ตระเวนไปทั่วทวีป
เช็คเช็คนะครับ นะครับเสียงเสียงเสียงกับภาพชัดไหมนะฮะ ชัดกดหนึ่งนะครับ ภาพมันมืดๆนะ เช็คเช็คนะครับ นะครับเสียงเสียงเสียงกับภาพชัดไหมนะฮะ ชัดกดหนึ่งนะครับ ภาพมันมืดๆนะ โอ้ นะครับหวัดดีกับหนึ่งร้อยท่านด้วยนะฮะ นะ นะครับ ก็นะฮะวันนี้ก็ได้โอกาสนะฮะได้มา รีวิวนะครับเห็นหลายท่านก็ อยากจะเห็นรีวิวตัวนี้นะครับส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้เห็นนะฮะ <laughs> นะครับก็ไอตัวนี้ เป็น มิกเซอร์ interface นะฮะ คือเป็นทั้งมิกเซอร์แล้วก็ interface ในตัวนะครับของ แบรนด์ Zoom นะฮะ หลายท่านไม่ค่อยได้ยินชื่อนะฮะสำหรับแฟนขาเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับแต่ถ้าหาก พูดถึง ใน สตูหรือว่าเกี่ยวกับอุปกรณ์อัดเสียงนะครับก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ นะครับรุ่นนี้ก็เป็น Zoom นะครับ l สิบสอง นะครับ หน้าตาเหมือนคล้ายๆกับอนาล็อกนะฮะแต่จริงๆมัน <laughs> เป็นดิจิตอลมิกเซอร์นะครับ นะครับ ก็ขนาดเล็กนะฮะกระทัดรัดน้ำหนักเบามากนะครับ นะครับก็ วันนี้ก็ไม่ได้เจาะลึกอะไรนะฮะเพราะผมก็ ไม่ค่อยมีความรู้อะไรเยอะแยะนะฮะแต่จับแล้วก็จะรีวิวเท่าที่ รู้นะฮะ <laughs> นะครับ อ่ะมาดูในส่วนแรกนะครับ ส่วนแรก mix ตัวนี้นะครับ มีภาค Input นะครับ ตามชื่อเลยนะฮะ สิบสอง l12 ก็คือ สิบสอง Input นะครับ ก็คือประกอบไปด้วยไมค์นะฮะ เป็นไมค์ in นะครับ เป็นแปด B ไมค์นะครับ ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ สามารถจ่าย phantom เป็นเป็นเป็นชุดนะฮะเป็นกรุ๊ปก็คือกด phantom เนี่ยจะจ่ายเป็น สี่ in นะฮะ กดตรงนี้ก็ สี่ in นะครับนะฮะไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะ เดี๋ยวไล่จาก Input แรกนะครับนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลืม <laughs> แล้วก็ช่องอ่าเป็น in stereo นะครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ สามารถ in เป็นอ่าได้หลายหัวแจ็คนะฮะ เป็น อาร์ ซี เอ ก็ได้นะฮะ เป็น ที อาร์ เอส ก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นภาค ยู เอส บี นะครับ เดี๋ยวจะจะค่อยว่ากันนะฮะ อ่านี่นะฮะ ก็ช่องแรกนะครับ ประกอบกันด้วยปุ่มนะฮะ ปุ่มช่องหนึ่งช่องสองเนี่ยจะเป็น High C นะครับ High Impedance นะครับ สามารถไว้เสียบกีตาร์โดยตรงได้เลยนะฮะ ไม่ต้องใช้ ดี ไอ นะครับ เป็นช่องหนึ่งช่องสองนะฮะ แล้วก็ส่วนที่เหลือจะเป็นช่อง patch นะ patch สัญญาณนะครับ เพิ่มลดความแรงนะฮะ ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ knob ต่อไปนะฮะ ล่างจาก patch ก็เป็น อ่า knob gain นะครับ เนี่ย อันนี้คือเสียงที่ได้ยินเนี่ย อ่า เป็นเสียงจาก mix ตัวนี้เลยนะฮะ ไม่ได้ อี คิว ไม่ได้ทำอะไรนะ compress ไว้นิดนึง <laughs> นะครับ อ่า นี่ครับ gain นะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม อ่า สัญญาณนะฮะ ปุ่ม sync นะครับ นะฮะ เวลาพูดหรือมีสัญญาณเข้าก็มีปุ่มแสดงสถานะบอกนะครับ อ่า เลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเป็นปุ่ม อ่า one knob compressor นะครับ ก็คือไม่ต้องยุ่งยากนะฮะ แค่หมุนนะครับ ความแตกต่างก็ลองไว้เล่นดูนะฮะ ถ้าหากมีนะฮะ อ่า อันนี้ อันนี้คือเสียงที่ไม่ไม่ใช้คอมเพรสเซอร์นะครับ อ่า แล้วก็ถ้าหากเพิ่มมาก็จะได้ยินเสียงว่ามันจะกระชับขึ้นนะฮะ บีบขึ้นนะฮะ อันนี้ผมไว้ตรงกลางนะครับ เทียงนะครับ เสียงที่ได้ยินเนี่ย มันก็ทุ้มๆทุ้มๆนะฮะ โอ้โห สวัสดีกับสองร้อยท่านด้วยนะฮะ <laughs> ฝากกดติดตามเพจด้วยนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ อ่า ช่องนี้นะฮะ ที่เป็น สีฟ้าเนี่ย เป็นปุ่ม select นะครับ ไว้สำหรับเลือกใน channel นั้นๆนะฮะ เพื่อจะ control ใน ในส่วนของตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวจะไปเจาะลึกนะฮะ เดี๋ยวลองไล่ไล่ดูทีละ channel นะฮะ ปุ่มที่สองนี่ก็คือ อาร์ อี ซี และ Play นะครับ ก็คือสามารถบันทึก channel นี้นะฮะ หรือว่า Play ใน channel นี้นะฮะ กดเลือกได้นะครับ อันนี้จะสำหรับ interface แล้วก็บันทึกผ่าน เอส ดี card นะครับ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นปุ่ม mute นะฮะเนี่ยนะครับ ถ้าหากเป็นสีแดงนี่ก็คือปิดเสียงนะครับ แล้วก็เป็นสไลด์นะครับ เป็นสไลด์เนี่ยเป็นดิจิตอลที่ไม่มี fader เอ้ยไม่มีไม่ไม่มี fader มี fader แต่ไม่มีมอเตอร์นะฮะ ก็คือไม่สามารถเปลี่ยนหน้าแล้วก็ขึ้นลงอัตโนมัติได้นะฮะ แต่เดี๋ยวมันจะมีลูกเล่นเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ ไปทีละขั้นนะฮะนะครับ เป็นสไลด์นะครับ แล้วก็มีเอ่อ แอล อี ดี บอกสเกลนะครับ เป็นดิจิตอลนะฮะ ก็ลบสิบแปด ลบสิบสองอะไรนะฮะ ก็สัญญาณก็ที่ผมใช้ก็คือ ก็ประมาณนี้ลบสิบแปดถึงลบสิบสองนะครับ สัญญาณจะพอดีพอดีนะครับนะฮะ แล้วก็เนี่ยมาในส่วนของที่ใช้งานกันจริงๆนะครับ ก็คือเอ่อมันจะมีในส่วนของตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราสามารถควบคุมได้ยังไงนะฮะ ก็คือกดปุ่ม select ใน channel นั้นๆนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ช่อง สิบเอ็ด สิบสอง นะฮะ ก็เนี่ยถ้าผมจะ control ช่องหนึ่งนะฮะ ก็กด select ลงไปนะครับอ่าพอผมกดจะเห็นว่าไอ้ชุดตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะฮะ มันจะเป็นของช่องหนึ่งล้วนๆเลยนะฮะ ไม่มีอะไรช่องอื่นมาปะปนนะฮะ ก็ปุ่มปุ่มแรกนะฮะ ไล่จากตรงนี้กันแล้วกันนะ อันนี้ก็คือปุ่ม low cut นะฮะ ก็คือ high pass filter นะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมันมันจะ cut ประมาณเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่จะประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย นะฮะ อันเนี้ยอ่านี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้กด low cut นะฮะ อันนี้อันนี้กด low cut นะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือปุ่ม pan นะฮะ แอล อาร์ นะครับ ก็รู้กันอยู่นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นปุ่ม send effect นะครับสำหรับช่องหนึ่งนะครับเนี่ย อันนี้ผม send ไว้เที่ยงเที่ยงนะฮะ แต่ยังไม่ได้ยินเสียงนะฮะ ผมยังไม่เปิด return กลับไป อ่า และอันนี้ก็คือปุ่ม อี คิว off on นะครับ ถ้าหากผมกดไปอ่า นี่จะเป็นการ อี คิว นะฮะ เสียงไอ้นี่เป็น off นะ off อ่า นี่เป็นการ อี คิว นะครับ อี คิว เนี่ยมีนะสาม band นะฮะ แต่ band ที่เอ่อ band mid เนี่ยสามารถกวาดกวาดความถี่ได้นะครับนะฮะ ตัวนี้เป็น low นะครับ ถ้าหากผมผมลดมาก็เนี่ยฮะจะได้ยินเสียงว่าเสียงผมมันบางๆไปนะฮะนะครับเหลือหนึ่งสองสามสี่นะครับ ก็นะฮะเล่นง่ายนะครับ ไม่ยากนะฮะมีไฟสถานะบอกนะ ปกติเป็น mix อนาล็อกเนี่ยมันจะไม่มีไฟนะฮะ ที่ผมเห็นส่วนใหญ่จะไม่มีไฟเลย ก็คือมีแค่เป็นลูกศรเล็กๆใช่ไหมฮะ อันนี้ก็มีไฟให้ให้เราเห็นได้เลยฮะ อ่า อันนี้ก็เป็น gain ของ mid นะครับ ว่าเพิ่มหรือลด อันนี้ผมลด แล้วก็อันนี้ผมกวาด อ่า นี้หนึ่งร้อยนะฮะหนึ่งร้อยความถี่ที่หนึ่งร้อยนะฮะหนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์ถ้าหากผมบิดมาฝั่งนี้มันจะลดนะ ก็คือได้ยินเสียงผมบางลงนั่นเองนะครับนะ ถ้าผม boost ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่นะครับ อ่าก็แล้วแต่นะครับ ว่าจะปรับอะไรยังไงนะฮะ check one two นะครับ อันนี้ครับผมก็ปรับมั่วๆเอานะฮะ <laughs> อันสุดท้ายก็เป็นความถี่ high นะครับ เป็น high shelf นะครับ เช็คนะครับ จะได้ถ้าผม boost high เนี่ย จะได้ยินว่า high มันมันจะสว่างขึ้นนะฮะแบบชัดขึ้นปลายเสียงนะครับ นะฮะสำหรับเสียงผู้ชายเนี่ย boost สักนิดนะฮะเพราะว่าผู้ชายเรามีแต่ low นะครับไม่ค่อยมี high นะฮะ S S S นะครับ อ่านะครับเนี่ยถ้าหากอันนี้ผมปรับสำหรับไมค์นะฮะเหมือน เหมือนเปิดเพลงเนี่ยผมต่อไว้ช่อง เก้าสิบ เนี่ย ก็เหมือนกันนะฮะ ก็ปรับแต่ละช่องก็แตกต่างกันไปนะฮะเหมือนอนาล็อกฮะ คือคนที่ใช้อนาล็อกมาใช้ตัวนี้เปลี่ยนเลยแน่นอนนะฮะไม่ต้องปวดหัวเหมือน ดิจิตอลหลายๆตัวนะครับ คือสำหรับคนที่ อยากก้ำกึ่งนะฮะจะไปอนาล็อกก็ไม่ไป <laughs> จะทิ้งอนาล็อกก็ไม่ได้นะฮะ ก็ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับ มันมีรสสัมผัสของอนาล็อกกลิ่นอายเต็มไปหมดนะฮะสไลด์นี่แน่นมากนะครับอุปกรณ์เนี่ย ผมว่าสมราคานะครับคือแน่นงาน คิว ซี เนี่ย คุณภาพนะครับ แต่มัน มันเป็นพลาสติกนะฮะ นะครับเป็นพลาสติกนะครับ ก็นะฮะเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวมันเอฟเฟกต์ดีกว่า อ่านี่ผม select ไว้ช่องหนึ่งนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผม อ่านี่ไว้ที่ศูนย์ดีกว่านะฮะ เอฟเฟกต์เนี่ย ก็มีให้เลือกหลายแบบนะฮะ ก็ มีเอฟเฟกต์ engine เดียวนะครับก็เอาไว้ใช้งาน ใน ลักษณะต่างกันนะฮะมี ทั้ง Reverb Delay นะฮะ Vocal นะฮะเป็น Delay ปิงปองอะไรนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะลองให้เล็กน้อยนะฮะอันนี้เป็น Hall นะครับ เช็คเช็คชี ชี นะครับไม่รู้ได้ยินไหมนะฮะ อ่าอันนี้นะครับปุ่มเอฟเฟกต์นะครับ อ่ามีเราต้อง send เอฟเฟกต์นะครับทั้งทั้งสองที่นะครับ อันนี้คือ send เอฟเฟกต์ออกจาก channel หนึ่งนะครับเพื่อมาอย่างสไลด์นะฮะแล้วก็สไลด์ส่งไป main mix นะครับเนี่ยต้องต้องส่งทั้งสองนะฮะถ้าหาก ส่งในนี้อย่างเดียวนี่ไม่เปิดก็ไม่ออกนะครับเอฟเฟกต์ นะครับแล้วปุ่มเอฟเฟกต์เนี่ยเราสามารถหมุน knob เลือกได้นะฮะนี่เป็น hall นะฮะเลือกเลือกเลือกนะครับอยากเอาอันไหนนะฮะกด knob ลงไปนะครับ นะครับเดี๋ยวราคาจะเย็นนะราคาจะเย็นครับจะเย็น นะครับดูไปก่อนนะเดี๋ยวบอกเดี๋ยว หายหมดนะคนนะ <laughs> อ่านะครับเดี๋ยวผมเลือกไป hall หนึ่งไว้ก่อนนะครับอ่า hall นะครับจะจะสังเกตว่าในแถบของเอฟเฟกต์นะ มีสามปุ่มนะฮะ ปุ่มแรกนี่ก็จะเป็นการเลือกโปรแกรมนะครับ ปุ่มที่สองเนี่ยโทนกับ time นะฮะก็คือโทนเนี่ย มีผลสำหรับเอฟเฟกต์ engine ที่เป็น reverb นะครับ นะฮะ แล้วก็ time เนี่ยอาจจะเป็น มันไม่มีปุ่ม tap ใช่ไหมฮะแล้วก็ใช้ปุ่ม knob หมุนแทน tap นะฮะว่าจะให้ delay เยอะน้อยขนาดไหนนะครับอันนี้ความแตกต่างลองฟังดูนะฮะ อันนี้ของ delay นะครับเช็ค เช็คเช็คอันนี้ปิดหมดนะครับเช็ค อันนี้เปิดเที่ยงครับ check one two อันนี้เปิดเปิดหมดครับ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่นะครับ เช็ค อ่าแล้วก็ปุ่มข้างล่างเนี่ยเป็น feedback นะครับ เช็คมันมีผลกับ delay นะฮะรู้สึกว่าจะเป็นห่างเสียง อยากจะให้ยาวสั้นแค่ไหนนะครับ อ่าเนี่ยผมปิด ฮัลโหล one check check มันจะสั้นนะครับ แบบมาแป๊บนึงแล้วหายไปนะฮะ อันนี้นะถึงเที่ยงนะครับ ฮัลโหล check one two นะครับ ใครต้องการยาวๆกังวัดกังวานนะ เพิ่มเยอะๆนะครับ check low one เหมือนอยู่ในโรงยิมนะฮะเหมือนอยู่ใน hall นะฮะ นะฮะก็อันนี้เป็น room นะครับ check one two two อันนี้เป็น plate ฉ่ำๆนะครับ plate นะครับประมาณนี้นะฮะเนี่ยนี่ vocal สามนะครับที่ผมผมใช้อยู่บ่อยๆนะฮะ check one two มันก็คล้ายๆกับ reverb นิดๆผสม delay นิดหน่อยนะฮะชิงมันไม่เยอะเกินนะฮะนะครับอันนี้ delay ปิงปอง มันจะเป็นสเตอริโอนะแบบแบบปอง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 แบบนี้ฟังแล้วปวดหัวนะไม่เอาดีกว่านะครับกลับมาที่ hall นะฮะที่ใช้กันประจำนะครับนะฮะก็เอฟเฟกก็ประมาณนี้นะครับนะครับ ก็นะครับอ่ะอะไรอีกไม่รู้ผมรีวิวอยากอยากรู้ตรงไหนบอกได้นะฮะภาค output ลืมข้ามไปเลยเมื่อกี้ input แล้วลืม out นะฮะ output เนี่ยมันจะมี main output เป็น แอล อาร์ เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะฮะข้างบนสอง สอง สองช่องนะครับ แล้วก็ส่วนเนี่ยนะครับ mix ตัวนี้ไม่มี aux นะฮะแต่หลายคนบอกว่าเฮ้ยไม่มี aux แล้วผมจะใช้งานยังไง ก็คือนะฮะเขาให้เป็น phone นะฮะเป็นเขาเรียกว่าช่อง phone นะครับนะครับก็คือมีทั้งหมดห้า ห้า ห้า phone นั่นเองนะคือต่อหูฟังได้ห้าชุดนะฮะ <laughs> อลังการมากนะฮะก็คือก็ทำงานคล้ายๆคล้ายๆกับ aux คือเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยนี่ผมต่อที่ยินเสียงผมไม่ได้ใช้ interface นะผมผมต่อเสียงออกจากช่องช่อง phone นะฮะ phone A นะครับแต่ผมกดเลือกให้เป็น master นะฮะคือเสียงได้ยินเนี่ยจะออกเหมือน master เลยนะฮะมันจะมีปุ่มสองนี่ปุ่มเนี้ยเห็นไหมอยู่ใต้ใต้คำว่า A ถ้าผมกดขึ้นอ่ะมันจะเป็น master เสียงทุกอย่างที่ออกจากจาก phone A เนี่ยจะเป็นเสียงเดียวกับ master นะฮะแต่ถ้าหากผมกด A เนี่ยมันจะมีผลกับ ชุดนี้นะฮะ ชุด Control Fader Mode A ถึง E ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะฮะอันนี้ อันนี้เรามาดูนี่ก่อนนะฮะ ทั้งหมดก็เนี่ยทำงานเหมือนกันหมดเลยนะครับ สามารถแยกได้อิสระเลยนะฮะ สามารถลดเบาเสียงได้จากตรงนี้นะครับ อ่า นะครับ ก็พอเราเข้าใจตรงนี้แหละ เรามาดูที่ตรงนี้ได้แล้วนะฮะ ก็คือหลายคนสงสัยว่าเออเฮ้ย แล้วมัน มันจะ send send aux ยังไงนะฮะ เพราะว่าไม่มีมอเตอร์ใช่ไหม <laughs> มันไม่มีมอเตอร์ เออ จะ send ยังไงนะฮะ ก็คือตรงนี้นะครับ เรามาดูที่ Fader Mode นะครับ อ่า ไฟล์ที่อัดนะครับ เป็นไฟล์ดิบนะครับ เราสามารถเลือกได้นะฮะ ว่า ว่าจะให้เนี่ย จะให้อัดเป็นช่องช่อง ถ้าหากเราผมเลือกแบบนี้ เวลามันอัด มันก็อัดแค่ ห้า เจ็ด แปด นะฮะ ช่องที่ไม่กด มันก็ไม่เข้าไปนะฮะ หรือว่าอยากจะ Final Image Mix ในตัว Mix แล้วก็อัดเข้าคอมเลยก็คือให้เลือกอัดที่ Main Mix นะครับ มันจะเป็นเสียงเดียวกับ กับที่ออกจาก Mix เลยนะฮะ อ่า อันนี้ตัวนี้บันทึกเป็น เก้าสิบหก เค เลยนะครับ สุดยอดมากนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวมันต่อตรงนี้นะครับ Fader Mode นะครับ Fader Mode ช่องที่ผมต่ออยู่นี้ก็คือช่อง A ใช่ไหม เราจะคุมช่อง A ยังไงใช่ไหมครับ ก็คือ Volume เป็น Main อ่า Main Main ของ A นะครับ ก็คือชุดนี้ใช่ไหมครับ อ่า เราคุมก็กด A อ่า พอเรากด A ปุ๊บเนี่ย จะสังเกตได้ว่า อ่า ว่า fader จะอยู่ที่เดิมใช่ไหมฮะ แต่ แต่ยังไงนะครับ อ่า เห็นไหม ผมเลื่อน fader ช่องไมค์ลงนะครับ อ่า ดูนี่ก่อน เนี่ย นี่คือ fader ช่อง master นะฮะ ถ้าผมเอาลงเนี่ย จะได้ยินว่าเสียงผมจะเบาลงใช่ไหมครับ อ่า อ่า นะฮะ นี่เบาลงนะ แต่ถ้าผมกดไปที่ช่อง A นะฮะ แต่ผมเอาลงอะ เสียงผมไม่ลด เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไรใช่ไหมฮะ เพราะว่าตอนนี้ fader ทั้งหมดเนี่ย มันมีผลสำหรับช่อง A อย่างเดียวนะฮะ นั่นคือการ send send ของ aux เหมือนกับ mix ที่เราใช้ทั่วไปนะฮะ ก็คือถ้าผมอยากให้ช่อง A เนี่ยใช้งานกดปุ่มลงไป อยากให้ส่งสัญญาณช่องไหนช่องไหนนะฮะ ผมก็เลื่อนสไลด์ไปนะฮะ นี่ผมต้องการส่งใหม่นะฮะ สมมตินี่เป็นกีตาร์เป็นกลองนะครับ ก็แบบประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือสมมติเรา mix ไว้ครบแล้วใช่ไหมครับ อ่ะ เราก็เปลี่ยนกลับไป อ่า master ครับ อ่า เป็น master แล้วยังไงต่อ master ฮะ ถ้าหากเราไม่ได้ mix อะไรไว้ช่องนี้นะฮะ ก็ให้เราเอากลับไปที่เดิมนะครับ <laughs> หรือว่าค้างไว้แบบนั้นก็ไม่มีปัญหานะครับ นะฮะ อันนี้คือมันเขาเขาเขาต้องออกแบบมาแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีมอเตอร์นะฮะ นะครับ อ่าเนี่ยช่อง A ไหมอ่าพอพอพอเรากลับมาช่อง A นะฮะ เห็นไหมครับ มันจะมีไฟนะฮะบอกว่าช่อง A ก่อนหน้านี้เราปรับอะไรไปนะฮะ แล้วเราเราเราจะกลับไปตรงตรงนั้นยังไงก็คือง่ายๆนะฮะก็คือเลื่อน fader ขึ้นมาให้ตรงกับไฟเนี่ยมันจะไฟจะหายไปนั่นคือเรากลับมาที่เดิมแล้วนะครับ อ่านะฮะ ประมาณนี้นะฮะ อ่านะครับ อ่า นะครับอ่า มันจะดูอาจจะยุ่งยากนะฮะแต่แต่มันมันใช้งานได้จริงๆนะครับ อ่าเนี่ยผมก็ไม่ได้ส่ง นะครับไอเอฟเฟกก็เหมือนกันนะอันนี้อันนี้คือการส่งเอฟเฟก เข้า เข้าช่อง phone ก็แยกกันอิสระนะฮะเหมือนช่อง A ผมผมจะส่งแค่นี้ อ่ะช่อง B ผมส่งแค่นี้ก็ได้ นะฮะ ก็ก็แล้วแต่นะฮะได้ได้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ใช้งานเหมือน aux ทั่วไปนะครับอ่ะเนี่ยผมเหมือนผมกลับมาช่อง A ช่อง Master เนี่ย แต่สไลด์สไลด์ผมยังอยู่ข้างล่างอยู่อีก แต่สัญญาณจริงๆของผมอ่ะอยู่ที่ศูนย์ ดี บี ใช่ไหมอ่ะผมจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนเสียงผมก็อยู่เหมือนเดิมนะแต่หากผมจะกลับไปที่เดิมผมก็เลื่อนขึ้นมานะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่ฮะ ไอ้นี่น่าจะเข้าใจกันแล้วนะ อ่าคุมผ่านดิจิคุมผ่าน iPad จะต้องเป็นรุ่นใหญ่กว่านี้นะฮะนั่นก็คือ Zoom แอล ยี่สิบ นะครับ อ่า Zoom l สิบสอง ไม่สามารถคุมผ่าน iPad ได้นะครับ นะครับแล้วก็ในส่วนของเลยช่อง Fader Mode จะเป็น scene นะฮะ scene เนี่ยก็ประมาณว่า เรา save ไว้ผมยังไม่เคยเล่นนะเนี่ยเหมือนเหมือนเราเราเล่น band สมมติบอร์ดเนี่ยอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแล้วกันนะฮะ ก็วงเนี้ยเขาปรับไว้แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็อีกวงมาปุ๊บเขาปรับคนละแบบกันเลยเนี่ยโอ้โหปวดหัวมากก็ก็ เนี่ยฮะ save save ไว้หนึ่งสองสามกด กด save หนึ่งกด save กดหนึ่งแล้วกด save นะฮะ ทุกอย่างที่ผมปรับตอนเนี้ยก็จะ save ไว้ใน preset ที่หนึ่งนะครับ ร้านที่สองมา ก็ ปรับใหม่แล้วก็กด preset ที่สองนะฮะพอวงแรกกลับมาเล่นก็กดหนึ่งแล้วก็กด recall กลับมาก็จะเป็นเหมือนเดิมนะฮะ ก็ประมาณนั้นนะแต่วันนี้ผมยังไม่ไม่ไม่ได้ลองเล่นนะฮะ แต่ ประมาณนั้นนะครับไม่ได้ยากอะไรนะครับ นะฮะแล้วก็ส่วนส่วนของเอ่อช่องนี้ที่มีจอนะครับจะมีผลสำหรับการ ตั้งค่าต่างๆเกี่ยวกับการอัดเสียงนะฮะการ สร้างโฟลเดอร์ใน เอส ดี card นะฮะว่าต้องการ บันทึกกี่ track ความละเอียดเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะฮะจะอยู่ในชุด control ตรงนี้นะครับ นะครับก็ เรื่อง อ่ะมาต่อเรื่องที่ <laughs> นะครับโกเบิร์ตนะครับ ต่อเอฟเฟกต์นอกผมเอาไม้เอาไม้นะครับเอฟเฟกต์นอกจะต่อให้แลกับเรานะครับ โอ้โหสวัสดีสองร้อยห้าสิบท่านด้วยนะครับ ก็นะครับ ในส่วนของราคาตัวนี้นะฮะมือหนึ่งนะครับมือหนึ่งก็คือ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะฮะ ถามว่าทำไมมันแพงนะครับราคาอาจจะสูงนะฮะดูเหมือนว่ามันสูงจริงๆอ่ะที่มันสูงก็คือมันทำได้หลายอย่างนะครับมันก็คืออันดับแรกคือเป็น mix ใช่ไหมอันดับที่สองก็คือเป็น interface interface ปกติที่เราซื้อกันนะครับมันอาจจะได้สักช่องสองช่องหรือเต็มที่เอาแปดช่องสิบช่องต่อให้มีแปดช่องสิบช่องนะฮะมันก็ไม่มีทางที่จะมีเป็นมิกเซอร์ด้วยใช่ไหมมันจะเป็นแบบ rack หนึ่ง ยู สอง ยู มีช่องเสียบ in out แค่นั้นนะฮะไม่สามารถทำอะไรได้นอกจาก ป้อนสัญญาณเข้าป้อนสัญญาณออกนะฮะตัวนี้ก็คือมีครบนะฮะก็คือสามารถ mix เป็น Final Image ของ sound ที่เรา ทำได้เลยนะฮะเราสามารถต่อ interface สิบสอง ช่องเนี่ยผ่านโปรแกรมอ่ะยกตัวอย่างว่าผม Cubase ก็แล้วกันนะฮะหนึ่งถึงสิบสอง เราสามารถ playback กลับมา mix แล้วก็ mix ไฟล์ดิบจาก Cubase แล้วก็มา mix ในเนี้ยใส่เอฟเฟกต์ใส่ อี คิว อะไรต่างๆ คอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วก็ให้มันอัดลง เอส ดี card ผ่าน main mix ก็เสร็จเลยนะครับทำงานแบบนั้นก็ได้นะฮะหรือว่า จะทำเพลงนะครับก็ใช้ไมค์คอนเดนเซอร์เสียบกีตาร์เสียบอัด mix ในเนี้ยไม่ต้องผ่านคอมพิวเตอร์เลยก็ได้นะครับโอ้เยอะแยะครับเป็นแบบ สามารถทำได้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับที่มันราคาสูงเพราะมาแบบนี้นะฮะ ก็คือเหมาะกับใครนะผมว่า